สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้ก็จะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะคะ ที่ขอหมวกกุ๊กทรงผู้หญิงมา มีวิธีการทำที่ไม่ยากค่ะ จะมีทั้งหมดสามส่วนนะคะ ส่วนหัว คือส่วนนี้นะคะ จะเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ ถ้าใครต้องการให้ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะเพิ่มไป ห้าสิบ ห้าสิบสอง ก็ได้ค่ะ ส่วนที่สอง คือส่วนที่นำมากุ้นนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ส่วนที่สาม คือส่วนขอบค่ะ ส่วนขอบให้วัดรอบศีรษะของตัวเองนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ก็บวกเพิ่มไปอีก ห้าหก เซนติเมตร เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ แล้วก็จะใช้ความกว้าง สิบหก เซนติเมตรค่ะ ตัดเท่าแบบได้เลยนะคะ เพราะว่าเผื่อผ้าในนี้เรียบร้อยแล้ว วงกลมที่ทำได้ง่ายๆ มาดูกันนะคะ สมมุติว่ามีผ้าอยู่หนึ่ง หนึ่งหลานะคะ ก็ให้พับทบ แล้วก็พับทบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเป็นผ้าซ้อนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ สี่ชิ้น วิธีการทำวงกลมที่ง่ายๆนะคะ มาดูกันค่ะ จากมุมนี้นะคะ มุมสันทบอะค่ะ ก็วัดออกไป ยี่สิบสี่ เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งก็ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ก็วัดไปให้ตลอด ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะในส่วนนี้เราก็ตัดออกมาเลยค่ะ นี่คือผ้าที่จะทำนะคะ พอคลี่ออกมาก็จะได้เป็นวงกลมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ สี่สิบแปด เซนติเมตร แล้วก็จะมีส่วนที่สองนะคะ ที่ทำตัดเฉลียงเป็นผ้ากุ้นนะคะ สัก สิบห้า เซนติเมตรความกว้างใช้ที่ สี่ เซนติเมตรนะคะ ในส่วนนี้จะกุ้น แล้วก็ในส่วนที่สามก็จะเป็นผ้าขอบนะคะ พับเข้าหากันแล้วก็รีดให้เรียบค่ะ ในส่วนของส่วนที่หนึ่งที่เป็นวงกลมนะคะ ในจุดกึ่งกลางนะคะ ให้วัดเข้าไป เจ็ด เซนติเมตรแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ก็จะแยกออกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ในส่วนนี้ค่ะ กุ้นผ้าเฉลียง สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าเหลือก็ตัดทิ้งไป แล้วก็เย็บกุ้น เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บกันนะคะ ต่อไปก็มาเย็บชิ้นที่ เป็นผ้าเฉลียงแล้วก็ที่ผ่าไว้ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ กุ้นโดยรอบเลยค่ะ แล้วก็เย็บย้ำหัวท้ายนะคะ แล้วก็ย้ำหัวท้าย แล้วก็กุ้นค่ะ ติดเข็มหมุดไว้นะคะ กุ้นให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้เราพับด้านใดด้านหนึ่ง ลงไปค่ะ ลักษณะคล้ายๆแขนเสื้อเชิ้ตผู้หญิงอะค่ะ ที่กุ้นแล้วก็พับลงอะค่ะ แล้วก็ให้เดินเส้น สองเส้นนะคะ เพื่อที่จะรูด ก็กำหนดที่สัก เลขห้านะคะ เพื่อที่จะ เย็บรูดนะคะ แล้วก็เย็บอีกเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็รูดค่ะ รูดให้พอดีกับ รอบศีรษะนะคะ อีกด้านหนึ่งก็รูดไปหาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เสมอกันค่ะ ก็ถ้ารอบศีรษะ ห้าสิบห้าเซนติเมตร ก็รูดให้ได้ ห้าสิบห้าเซนติเมตร เมื่อรูดโดยรอบก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เฉลี่ย ที่รูดให้เท่าๆกันค่ะ วัดให้พอดีกับ ขอบนะคะ ก็มาเข้าขอบกันเลยค่ะ ก็พับนิดหนึ่ง ติดเข็มหมุดไว้นะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ ก็ย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ ในส่วนของปลายด้านนี้ก็พับผ้าเข้าด้านในนะคะ แล้วก็เย็บค่ะ แล้วก็ย้ำหัวย้ำท้าย ต่อไปก็มาเย็บเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของขอบต้องเย็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ถนัดก็ให้เนาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ แล้วก็ตัดได้ให้เรียบร้อย จะทดลองใส่ให้ดูนะคะในภาพ ในส่วนด้านหลังของหมวกนะคะ ที่ขอบค่ะ ก็จะใช้ตีนตุ๊กแกนะคะติด อีกด้านหนึ่ง ก็วางระยะให้ตรงกันค่ะ แล้วก็มาติดกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สะดวก ใช้งานง่ายค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ